ตลาดหุ้นไทยน่าเป็นห่วงหรือเปล่า ต้องสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรคะ
จริงๆมันก็โยงกับเรื่องเศรษฐกิจจริงเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ย การจะไปอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนทั้งโลกเนี่ย เรามีปัญหามาโดยตลอดแต่ในอดีตเนี่ยถึงแม้ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยแต่ว่าสภาพคล่องเราก็เคยค่อนข้างสูงตอนนี้ก็ถดถอยไปเยอะ สหรัฐเนี่ยบริษัทที่จดทะเบียนที่มีมูลค่าสูงสุดสิบอันดับเนี่ย สิบยี่สิบ ปีนี่คือแทบจะเรียกว่าพลิกรายชื่อกันทั้งโผเลยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยี
ค่ะ
เกือบหมดล้วนๆ และสิบอันดับแรกของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นหนึ่งรัฐวิสาหกิจสองธุรกิจที่อิงกับการใช้อำนาจรัฐสัมปทานหรือธุรกิจที่ถูกมองว่ามีลักษณะของการผูกขาดเนี่ยเกือบทั้งนั้น ถ้าเราสามารถที่จะปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ย ไปสู่การผลิตในอุตสาหกรรมที่เมื่อกี้เราคุยกันและอุตสาหกรรมเหล่านั้นก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์มันเกิดความเปลี่ยนแปลงมันเกิดการเปลี่ยนมุมมองของ ชาวโลกที่มีต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราพ้นจากสภาพที่เหมือนกับตอนนี้มันติดลมอยู่
ผู้ชมรายการนี้เป็นนักลงทุนส่วนมากนะคะ ก็จะถามมุมมองคุณพิสิทธิ์นะคะ นักลงทุนกังวลใจเรื่องตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ฝั่งตลาดหลักทรัพย์ที่เคยพูดคุยนะคะ ก็บอกว่าเรื่องตลาดหุ้น เรื่องตลาดทุนก็เป็นควรจะเป็นวาระแห่งชาตินะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นตัวพื้นฐานสร้างความมั่นคงกับประเทศนะคะ เป็นแหล่งเงินออม อีกด้านหนึ่งก็เป็นแหล่งของการระดมทุน ซึ่งนำไปสู่การเติบโตของระบบเศรษฐกิจต่อไปนะคะ สถานการณ์ดูไม่สู้ดีนะคะ ในมุมของคุณพิสิทธิ์ตลาดหุ้นไทยน่าเป็นห่วงหรือเปล่า ระบบตลาดทุนมีความจำเป็นจะต้องแก้ไข ต้องสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรคะ
จริงๆมันก็โยงกับเรื่องเศรษฐกิจจริงนะครับเพราะว่า หนึ่งเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยเราก็มีปัญหามาโดยตลอดว่า มันมีตลาดที่ใหญ่กว่าในภูมิภาคนะครับหรือที่อื่นๆนะครับถ้าเราบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันแข่งขันกันทั่วโลกนะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ย การจะไปอยู่ในเรดาร์ ของนักลงทุนทั้งโลกเนี่ย เรามีปัญหามาโดยตลอดแต่ในอดีตเนี่ยถึงแม้ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยแต่ว่าสภาพคล่องเราก็เคยค่อนข้างสูงตอนนี้ก็ถดถอยไปเยอะ นะครับเราก็ต้องมาดูด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดเป็นอย่างไร นะครับซึ่งอันเนี้ย มันก็สะท้อนภาพเศรษฐกิจจริงตรงที่ว่า ถ้าเราลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า สหรัฐเนี่ยไปดู บริษัทที่จดทะเบียน ที่มีมูลค่าสูงสุดสิบอันดับเนี่ย ผมว่าเปลี่ยน ทุก สิบ ยี่สิบ ปีนี่คือแทบจะเรียกว่า
ค่ะ อืม
พลิกพลิกรายชื่อกันทั้งโผเลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีเกือบหมดล้วนๆนะครับต่อไปก็ยิ่งทางด้าน เอ ไอ ทางอะไรก็ยิ่งมากขึ้นพอหันมาดูของเราเนี่ยของเรา เปลี่ยนน้อยมาก และสิบอันดับแรกของเราเนี่ย มีลักษณะเป็นหนึ่งรัฐวิสาหกิจ แปรรูปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ สองธุรกิจที่อิงกับการใช้อำนาจรัฐสัมปทานหรือธุรกิจที่ถูกมองว่ามีลักษณะของการผูกขาดเนี่ยเกือบทั้งนั้น นะครับตรงนี้คือจุดที่ผมคิดว่ามันทำให้ ตลาดหลักทรัพย์ไทยจึงมีปัญหาในภาพภาพใหญ่นะเราไม่พูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้า
ค่ะ
แล้วก็มันก็จึงไปโยงกับเศรษฐกิจจริง ว่าถ้าเราสามารถที่จะปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ย ไปสู่การผลิตในอุตสาหกรรมที่เมื่อกี้เราคุยกันและอุตสาหกรรมเหล่านั้นก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์มันเกิดความเปลี่ยนแปลงมันเกิดการเปลี่ยนมุมมองของ ชาวโลกที่มีต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราพ้นจากสภาพที่เหมือนกับตอนนี้มันติดลมอยู่
มีคำพูดว่าเราอยู่ในทศวรรษที่สาบสูญ lost decade จี ดี พี ไม่โตโตแค่เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตลาดหุ้นก็ไม่ไปไหนนะคะส่วนนี้
ไปเหมือนกันแต่ไปผิด
ไป
ผิดทางครับ
ไปทางไหนก็ไม่รู้ ไปจนกระทั่งนักลงทุนก็ท้อแท้
ครับ
สิ้นหวังนะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็น มุมมองเชิงนโยบายนะคะลักษณะในช่วงที่ต้องปรับโครงสร้างแบบนี้นโยบายการคลังนโยบายการเงินนะคะมันควรจะต้องเดินอย่างไร
คือ นโยบายการคลังนโยบายการเงินเนี่ยผมว่า ถ้าถ้าจะถ้าจะมาถกเถียงกันในเรื่องของ ระยะสั้นเนี่ยมันหนึ่งมันขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจและก็การประเมิน นะครับปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันที่มันเป็นปัญหาขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับเพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยกับสหกับรัฐบาลเนี่ย คนละคลื่นความถี่ นะครับซึ่งก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยมันยาก
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสามารถที่จะ สื่อสารกันนะครับและทำความเข้าใจกันได้เนี่ย ผมว่ามันมีพื้นที่ตรงกลางที่น่าจะเหมาะสม นะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าทางฝ่ายการเงินก็ผ่อนลงมาได้แต่ฝ่ายแต่ก็ต้องมี หลักประกันจากฝ่ายรัฐบาลเหมือนกันว่าจะไม่ ทำอะไรที่มันทำลายวินัยมากจนเกินไปผมว่าปัญหาขณะนี้เนี่ยก็คือว่า พอรัฐเองเหมือนกับอยากจะกดดันให้ทางนู้นผ่อน ทางนู้นก็มองว่ารัฐเนี่ยกำลังจะสูญเสียวินัยเยอะมันก็เกิดแรงต้านและเกิดแรงกดดันว่าเขาเลยไม่กล้าที่จะผ่อน นะครับนั้นตรงนี้เป็นเรื่องเฉพาะหน้าแต่ในแง่ของระยะยาวเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะว่าทั้งสองทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็ต้องไปทำการบ้านของตัวเอง นะครับภาครัฐบาลเนี่ยความจริง ก็เคยยอมรับออกมาแล้วว่าวันนี้ เราเก็บภาษีไม่พอ ตอนนั้นก็เลยเกิดสูตรไอ้สิบห้า สิบห้า สิบห้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะฮะซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วยกับสิบห้า สิบห้า สิบห้าแต่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมาพูดกัน เรื่องการปรับปรับปรับปรุงโครงสร้างภาษีเพราะ ลำพังค่าใช้จ่ายที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ เรายังหาเงินมาไม่พอ แต่วันข้างหน้าที่เรามองเห็นว่าสังคมเราสูงวัยขึ้นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มขึ้น นะครับความไม่แน่นอนจากความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของเทคโนโลยีทำให้เราต้องมีระบบสวัสดิการที่มาคอยดูแลคนที่ ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเนี่ย ยังไงเราต้องหารายได้มาเพิ่ม นะครับ ในด้านภาคการเงินเองเนี่ย ก็ต้องตั้งโจทย์เหมือนกัน ว่าจริงอยู่ธนาคารกลางขณะนี้บอกว่าหน้าที่ของฉันมีสองอย่าง หนึ่งอย่าให้เงินเฟ้อเกินเป้า กับสองเนี่ยให้สถาบันการเงินมั่นคง นะครับ แต่ เงินเฟ้อเกินเป้าไม่เกินเป้าเนี่ย มันก็ต้องดูด้วยว่า ปัจจัยที่มากดดันเงินเฟ้อมันคืออะไรหลายครั้งปัจจุบันหรือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจร้อนแรง มันเกิดจากสงครามต้นทุนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่านโยบายของรัฐจะต้องตึงตัว สถาบันการเงินมั่นคง ก็ดี แต่ควรจะอยู่แล้ว สามารถเอื้อเศรษฐกิจจริงด้วย ไม่ใช่มั่นคงแต่ทำให้เศรษฐกิจจริงเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้
อืม
นะครับแล้วก็ โดยที่ เทคโนโลยีมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบโครงสร้างของธุรกิจใหม่ นั่นหมายความว่าตัว แหล่งเงินทุนที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างด้วยนี่ก็เป็นการบ้านของของทางฝั่งที่ดูแลนโยบายการเงิน